นี่ครับนี่คือ project นะครับ วันนี้
ยิ้มทำไม
เราจะมาทดลองให้ดูนะครับ นี่เป็น
มืออย่าซนเด็ก
Intelligent Room ครับ มาดูส่วนประกอบกันเลย ดูหน้าประตูครับ ดูหน้าประตู นี่สมมุติเป็นห้องเป็นหอห้องหอนะครับ ห้องหอของเรา
ไม่เห็นมีตาเลย ไม่เห็นมีตาเลย
เป็นห้องหอของเรานะครับ อันนี้จะเห็นไหมครับ นี่เป็นเซนเซอร์นะครับ ชุดนี้ชุดที่หน้าประตูนี่จะเป็นเซนเซอร์หมดเลย เซนเซอร์ตัวนี้ไว้จับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า ส่วนสองตัวนี้จะไว้เป็นเลเซอร์ครับ เราจะยิงมันออกมาเนี่ยมันจะมีแสงสีแดงนะครับ เนี่ยฮะ จะยิงออกมาแล้วตัวนี้เป็น LDR นะครับ เป็นจะคอยรับ แสงเลเซอร์ เอาตัวนี้แม่งเสือกไม่ตรงกันครับบรรลัยครับ อ้าว
เฮ้ยทำไมมันต่อไม่ได้วะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวพอเราต่อบอร์ดเข้านะครับ พอเราเดินปุ๊บ สมมติมาเอามือเดินมาปุ๊บ คนเดินผ่านมา มือเดินผ่านมาพัดลมก็จะเปิดครับ นะถ้าเกิดแล้วเกิดว่าตัวนี้ครับเป็นตัวรับ ระดับความร้อน เอ้ยไม่ใช่ระดับความสว่าง ถ้าเกิดว่าเราบัง หรือว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืนอะไรเงี้ย ไฟตรงนี้ก็จะติดครับ ถ้าเกิดว่า อากาศมันเย็นๆพัดลมจะติดตัวเดียว แต่ถ้าเกิดอากาศร้อนจะติดสองตัว คนออกปุ๊บระบบทั้งหมดปิดหมดครับ จบแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว